สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องมามาเลยครับมากินข้าวปุ้นพี่น้อง ปุ้นน้ำปลา อืมไปเรือครับ สวดจุนพูนพี่น้อง มีไข่ปลานะครับไข่ปลาทู อืม คำใหญ่ครับ
อืมเที่ยงเลยสิ ไว้เฮ้
อืม จวดขนาดพี่น้อง ใส่พริกหน่วยเข้าไปครับ อืม อืม
อืมเป็นตุ่มตุ่มของไล่อยู่ ไม่ได้หัวเมือว่าแต่เองของไล่
นะครับ
เก้าจนมุน ตั้งโต๊ะเสร็จเสร็จเนี่ย นี่จะเอาน้ำจับมาไว้ ใส่ หูแบบนี้มันขาด
โอ้
หมูมันท่ามันก็หยอกกันแล้วดิเนี่ย แค่หัวกัน
ครับ อืม นุ่มแล้ว แซ่บพี่นุ่มนุ่มครับข้าวปุ้นน้ำปลาครับ อืม
อ้ายท่านแหงเหี่ยวใส่เนาะสู ไปนั่นกูบ่ได้รุดอีกแล้ว
อืม
ก็คือมันเจ็ดเจ็ดเม็ด
นี่ใจกันหน่อยนะพี่น้อง
เนี่ย เจ็ดเม็ดเป็นว่าเก้าสิบ เจ็ดเม็ดเก้าสิบสี่มันแม่นอยู่ มันได้เจ็ดบาท เปิดแล้วงง แม่นบอกเขาบ่ซื้อ บ่คิดหนังสือบ่เป็นบอก
อืมมันเรียบร้อยพี่น้อง
เจ็ดเม็ด
ตรงนี้ครับ ฝากไว้เท่านี้นะพี่น้อง
อืม
ขอโทษ กิริยาท่าทางนะครับในการกินตับชอบกันนะครับวันนี้ไปเท่านี้ครับสวัสดีครับ
พอยังว่าอ้าว มันตัวเก้าสิบสี่จ้ะ